สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็กลับมาพบนะครับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ เป็นประจำในทุกๆวันนะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวในชุดสรุปนะครับ เดี๋ยวได้ดูแน่นอนนะครับเนาะที่งวดที่แล้วนะครับ เน้นๆให้คู่เดียวเม็ดเดียวนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะอ่ะก็เดี๋ยวใกล้ถึงวันนะครับ เดี๋ยวลงในชุดสรุปโค้งซ้ายบนล่างให้ดูนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะเลขที่ออกเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ มันน่าจะเลขน่าจะออกไปในทำนองเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในที่ในเลขเหมือนนะครับ ก็ต่อจากเลขเหมือนห้านั่นแหละนะครับเนี่ยที่หลักแสนเหมือนกันเนี่ย นี่แหละ แต่อันเนี้ยนะครับจะเป็นในของในปีหกห้านะครับ ปีหกห้าออกมาสองรอบนะครับเนาะเนี่ย อันนี้ตั้งแต่ต้นต้นปีนะครับเนี่ย เลขเหมือนหกห้าเนาะ อ่าตั้งชื่อว่าเลขเหมือนหกห้านะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้กันด้วยนะครับอ่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขของปีหกห้าเลยนะครับนี่แหละ ในหลักแสนก็เหมือนกันสองงวดติด หน่วยล่างเหมือนกันสองงวดติด อันนี้ก็เหมือนกัน สามก็สองงวดติดสองก็สองงวดติดนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับ ผมไปดูแล้วนะครับว่าเนี่ย ศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้าก็คือมันมันเคยออกมาแล้วนะครับ ก็อยู่ในตรงนี้นี่ศูนย์ห้าเนี่ย นี่ แล้วมันก็มาบังเอิญนะครับ นี่ในแถวเดียวกันเลย เนี่ยมันเป็นศูนย์เจ็ด เนี่ยอันนี้ก็ศูนย์ห้าเนี่ย เนี่ยย้อนย้อนไปในงวดที่มันออกมาแล้ว นะครับเนี่ยมันก็มาบังเอิญตรงกันกับ ในแถวตรงนี้ศูนย์เจ็ดเนี่ยมันก็เลยมาออกศูนย์เจ็ด เนี่ยศูนย์ห้าเนี่ยออกเลขตัวเดียวกันเนี่ยในแถวเดียวกันเลยนะครับ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ เออนะครับ บังเอิญเนาะนะครับ อ่าไม่บังเอิญหรอกนะครับเนาะนั่นแหละมันเลขมันก็ออกในทำนองเดียวกันนั่นแหละนะครับ เนี่ยศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เนี่ยข้ามมามาจนมาถึงเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ อ่านั่นแหละนะครับ แล้วนะครับมันก็จะมีตัวเด่น นะครับของในฝั่งนี้แหละนะครับ ซึ่งจะเป็นในที่ในสองตัวบน สองตัวบนนะครับจะมาในเด่นในฝั่งเนี้ยไม่บนก็ล่างนะครับ แต่มันจะมาสามงวด นะครับ แล้วมันจะไปล่างงวดหนึ่งอ่ะมาดูนะครับ เก้า เก้า เจ็ด มีมาเก้า ศูนย์ ห้ามาศูนย์ หก เจ็ดมาทั้งหกทั้งเจ็ดนะครับอ่ะครบสามงวดแล้วเนาะนี่ อ่าหนึ่งสอง สามปุ๊บนี่พอมาในงวดเนี้ย หนึ่งกับแปด ไม่มีนะครับ พอมาในงวดเนี้ยนะครับ ก็ต้องเอาในสอง สองตัวล่างนะครับมาเป็นตัวเด่นเนี่ย ศูนย์กับห้าอ่ะมาศูนย์นะครับมาหนึ่งกับศูนย์นี่ มาศูนย์ แล้วพอมาในงวดนี้อีกอ่ะมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สามเนี่ย มันจะวนสลับอย่างเงี้ย หนึ่ง เก้าเนี่ยมาเก้ามาหนึ่ง สี่ สองเนี่ยมาสี่ สองเหมือนกันเลยนะครับ หนึ่ง สองอ่ะมาสอง ครบสามงวดแล้วอ่าครบสามงวดแล้วแสดงว่าจะเอาในสองตัวล่างนี่ศูนย์กับสองนี่นี่ก็มาศูนย์ อ่าจะเว้น มางวดหนึ่งนะครับ ถัดมาก็จะนับหนึ่ง สอง สามใหม่ นั่นแหละก็จะเอาในสองตัวบนนะครับ ศูนย์กับเจ็ดอ่ะมาศูนย์ หนึ่งกับเจ็ดอ่ะมาหนึ่ง ศูนย์กับห้าในงวดที่แล้วอ่ะมาศูนย์นั่นแหละ พอมาในงวดล่าสุดก็แสดงว่าต้องเอาในที่ใน สองตัวล่างเนี่ย นะครับมาเป็นในตัวเด่น ศูนย์กับหนึ่งนะครับจะเป็นในที่ในตัวไหน ก็ แสดงว่าในงวดเนี่ยนะครับจะดับ ในที่ เก้ากับสี่ไหมนะครับเก้ากับสี่จะไม่มาหรือเปล่านะก็บางทีอาจจะมาก็ได้นะครับแต่เท่าที่ดูเนี่ยเก้ากับหก อ่าไม่มี หนึ่งกับแปด อ่าไม่มี เนี่ยแสดงว่าในงวดล่าสุด เก้ากับสี่ก็ถ้าสี่ไม่มาเนี่ยก็แสดงว่าว่าเหลือเด่นหนึ่งตัวเดียว นะครับ เหลือเด่นหนึ่งตัวเดียวก็เท่าที่ดูนะครับเท่าที่ดูใน งวดนี้ จะดอกจันไว้แล้วกัน เนี่ยหนึ่งสองสามเว้น หนึ่งสองสามเว้นนะครับเท่าที่ดูในฝั่งเนี้ยมันจะมีเด่นศูนย์ สาม ห้านะครับ เนี่ยศูนย์ สาม ห้า เนี่ยศูนย์ สาม ห้าเหมือนกันเลยนะครับ ก็แสดงว่าในงวดนี้ จะเป็นเด่นศูนย์ สาม ห้าไหมนะครับ เนี่ย เพราะว่ามัน เว้นมาสามงวดนะครับเนี่ย ศูนย์ ห้า สาม เนี่ยศูนย์ สาม ห้า งวดล่าสุด เด่นศูนย์ สาม ห้า ตรงนี้หนึ่งกับสี่นะครับ อ่าเนี่ย หรือว่าจะลองนำไป จับคู่กันเลยนะครับ อีกตรงจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจะนำในฝั่งเนี้ย จับมาบวกกันนะครับ จะได้ตัวเด่นในฝั่งนี้นะครับ อ่ะจะบวกกันยังไงนะครับ หลักแสนกับหลักหน่วยล่าง ศูนย์บวกกับเจ็ดได้เจ็ด ก็จะลดแต้มนะครับเพิ่มแต้มอ่ะหกเจ็ดแปด นี่มาหก นี่แหละนะครับ จับแบบเนี้ยตั้งแต่ในงวดเนี้ยจนมาถึงในงวดเนี้ยมาแทบทุกงวดนะครับอันนี้ศูนย์บวกกับเจ็ดก็ได้เจ็ดเนาะก็ได้หกเจ็ดแปด อันนี้ก็มาเจ็ดนะครับ ศูนย์ก็จะเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งมาหนึ่งบนล่างเลย เก้าบวกกับศูนย์ได้เก้าเนาะก็ได้แปด เก้า ศูนย์มาศูนย์ สามบวกกับแปดได้สิบเอ็ดก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สองมาหนึ่ง ก็ได้สี่ ห้า หกมาสี่นะครับหนึ่งบวกกับหกเป็นเจ็ดเนาะก็ได้หก เจ็ด แปดมาแปด สามบวกกับสองได้ห้าก็ได้สี่ ห้า หก มาห้าเนี่ย มาแทบทุกงวดเลยนะครับ สามบวกกับสองก็ได้ห้าเนาะสี่ ห้า หก มาห้ากับหก เก้าบวกกับหนึ่งเป็นศูนย์ก็ได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง มาศูนย์มาหนึ่งเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ในงวดนี้เนาะมาบนมาล่างเลยนะครับห้ากับหก ศูนย์กับหนึ่ง แล้วก็ในงวดที่แล้วนะครับหกบวกกับสาม ก็ได้เก้าเนาะก็จะเป็น ในที่แปด เก้า ศูนย์เนี่ย มาบนล่างเหมือนกันเลยนะครับ แสดงว่าในงวดล่าสุดก็ต้องนำสี่ บวกกับสี่นะครับก็ได้แปด ลดแต้ม เพิ่มแต้มนั่นแหละนะครับเราก็จะได้นะครับในที่ในเด่น อีกชุดหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย เจ็ด แปด เก้า นะคือหลายตัวแถวนี้นะครับ แล้วก็ตัดไปนะครับเนี่ย งวดนี้ เนี่ยที่มันชนกันแบบเนี้ย ถ้ามันมาชนกันในสองตัวบนแบบเนี้ย ก็ตัดไปตัดหกไปเนี่ย อันหนึ่งกับแปดเนี่ยก็ตัดแปดไปนี่ เนาะ ก็เก้ากับสี่นี่มันชนตรงเนี้ยที่เก้า ก็แสดงว่าในงวดนี้จะไม่มีเก้าหรือเปล่านะครับเนาะเออก็ตัดไปนะครับเนาะหรือใครชอบก็นำไปจับนะครับมันอาจจะมาก็ได้นี่ ก็จะเหลืออยู่เจ็ด แปดนี่ นะครับ หรือจะลองนำไป จับนะครับ จับกันกับในเลขเหมือนหนึ่ง ซึ่งเลขเหมือนหนึ่งก็ คล้ายๆกันนะครับแต่เลขเหมือนหนึ่งจะเป็นตรงเนี้ย หลักสิบล่างเหมือนกันสองงวดติดนี่ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็มาเป็นตัวเด่นเหมือนกันนะครับ เนี่ย ซึ่งลองดูในงวดที่แล้วนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้เป็น แปดเก้าศูนย์ ฝั่งนี้เป็นเจ็ด แปดเก้าเนี่ย เนี่ย ผมลองเจ็ดศูนย์ เนี่ยเออหรือว่าจะลองมาจับคู่กันแต่งวดก่อนเก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันเลยนะครับ ฝั่งนี้เป็นเจ็ดแปดเก้าฝั่งนี้เป็น ศูนย์หนึ่งสอง นี่ศูนย์ก็มีอยู่ในตรงนี้เด่น อ่าหนึ่งก็มีอยู่ในตรงนี้ เออนะครับ อ่ะก็แสดงว่านะครับจับคู่อ่ะเผื่อติดเก้าไว้ด้วยเนาะอ่าเผื่อมันจะมานะครับ ศูนย์หนึ่ง สอง เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดสองเก้าสอง ซึ่ง เท่าที่ดูนะครับ เท่าที่ดู ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นในหลักสิบตรงนี้น่าจะเป็นในหลักหน่วยนะครับ อืมเดี๋ยวมันมีงวดที่คล้ายๆกันอยู่ สองสามสี่เจ็ดแปด สี่ห้าหกศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หก อันนี้มาในหลักสิบ สิบ อ่าถูกแล้วนะครับ ศูนย์เจ็ด อ่าถูกแล้วนะครับ ตรงนี้จะมาในหลักสิบนะครับอ่ะเดี๋ยวจับให้ตรงๆเลยนะครับเนาะ ชุดตรงๆนะครับศูนย์หนึ่งสอง นี่แหละ เจ็ด แปด เก้า ตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับ ก็ ลองดูนะครับ สำหรับใครที่ทุนน้อยเนาะอ่าอาจจะ จับ นะครับ ในชุดนี้ หรือถ้ามันเยอะนะครับนี่แหละเนี่ย เน้นในเด่นศูนย์ ชุดที่เป็นศูนย์เนี่ย ชุดที่เป็นหนึ่ง นี่แหละ แต่ผมชอบสองอยู่นะครับในงวดนี้นี่ สองเก้าเก้าสองนะครับก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิด คิดว่าเก้าไม่มาก็ตัดออกไปนะครับแต่ผมก็มันเกิดขึ้นได้หมดนั่นแหละนะครับตัวเลขออกได้หมดครับไม่มีเลขดับหรอกนะครับเนาะ เนี่ยแล้วมันก็คล้ายๆกันกับในที่ใน นะครับเลขที่ออกแบบเนี้ยหกหกเนี่ย ซึ่งผมจับคู่ให้ นี่แหละ <coughs> คล้ายๆกันใกล้เคียงกันนะครับ เนี่ยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าสองเก้าเนี่ย สามคู่นะครับที่ชนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ชอบก็นี่แหละติดศูนย์กับหนึ่งไว้ในงวดนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับผมมั่นใจว่ายังไงมาแน่นอนนะครับ ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเราในงวดนี้นะครับติดศูนย์ หนึ่ง สองไว้นะครับ ถ้าจับก็คงเป็นล่างนะครับเนาะนี่แหละ ล่าง อ่ะโอเคนะครับเนาะนี่แหละ ชุดนี้ตรงๆอ่ะเผื่อท่านไหนจะลองดูอีกนะครับเนาะ เผื่อจะเห็นตรงจุดไหนนะครับ ถ้างวดหน้าถ้างวดนี้นะครับไม่มา งวดหน้านี่ตามในสูตรนี้ต่อนะครับ เพราะว่าถัดมาจากงวดนี้นะครับมันออกนะครับ ออกไปที่ในแปดสามสี่สอง แปดสาม แปดสามตรงนี้ยังไม่มีแต่มีสี่สองนี่เนี่ย เนี่ย งวดหน้านะครับ อาจจะซื้อ แปดสามสี่สองนะครับ หนึ่งธันวาคมนะครับ ติดเลขนี้ไว้เลยนะครับแปดสามสี่สองนะครับหรือศูนย์เก้านี่แหละ ศูนย์เก้าแปดสามสี่สองนะครับงวดหนึ่งธันวาคมนะครับถ้ามีขายแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับเนาะเออนะครับเนาะอ่ะก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับในการรับรับชมเนาะอ่ะเสียงก็ยังมาไม่เต็มร้อยนะครับโควิดหายแล้วแต่มันก็ยังมีอาการไออยู่นะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะ อ่ะนะครับขอให้โชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ